ผมเชื่อว่าเวลาที่คุณคลิกเลือกเข้าไปในวิดีโอเนี่ย ในใจของคุณคงจะมีคำถามบางอย่างที่ต้องการจะหาคำตอบ เหมือนกับตัวผมเองเวลาที่ซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ในบ้านอุปกรณ์ต่างๆ สิ่งที่อยู่ในใจก็คือ มัน แก้ปัญหาที่ผมต้องการจะแก้ได้ไหม มันใช้งานเป็นเครื่องมือที่ ผมต้องการได้หรือเปล่า ซึ่ง การที่ Product เหล่านี้เราซื้อมาแล้ว หรือก่อนที่จะซื้อ เราหาข้อมูลแล้วมันไม่มี หรือข้อมูลตรงนั้นมันยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ ในการทำวิดีโอของผมเนี่ย นอกจากที่จะรีวิวทั่วไปแล้ว พยายามที่จะตอบคำถาม ในการใช้งาน และจุดประสงค์ของ Product ชิ้นนั้นๆ ที่ จะมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เป็นการตอบคำถามให้คุณเองที่กำลังค้นหาคำตอบเกี่ยวกับ Product หรือวิธีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งว่ามันทำยังไง แล้ว มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่นะครับ นี่ก็คือเป็น หลัก เป็นหลักการที่ ผมจะทำ Channel นี้ ต่อไป ในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอคุณอาจจะได้ยินผมพูดอยู่ ว่า สิ่งที่ผมต้องการจะรู้เกี่ยวกับ Product ตัวนี้คืออะไรและการทดสอบแล้วมันเป็นยังไง นะครับ นอกเหนือจาก ประสิทธิภาพทั่วไปใน Product ที่มัน เหมือนกันนะครับ อย่างกล้องหรือว่ามือถือมันมีสิ่งที่ทั่วไป ที่เราทำได้อยู่แล้ว แต่ว่า เพิ่มเติม เข้ามาจะเป็นสิ่งที่เป็น จุดขายสำคัญที่ทำให้เราต้องการอัปเกรดหรือต้องการอยากรู้ว่า Product ตัวนี้ มันคุ้มค่ามันจำเป็นจริงๆกับการที่เราซื้อมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะ ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสิ่งที่ผมนึกถึงอยู่แล้วก็จะมีอยู่ในวิดีโอแต่ถ้าเกิด เป็นสิ่งที่มัน ไม่มีแล้ว ทุกท่านที่กำลังดูต้องการรู้นะก็สอบถามกันได้ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ผมรู้ผมจะมาตอบกันให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะอยากจะฝากกันไว้กับ Direction ต่อไปข้างหน้าของ Channel ของเรานะครับจะเน้นไปที่ การ หาคำตอบ ให้กับ วิธีการให้กับ Product ว่า มันมีความจำเป็น มันมีการตอบโจทย์กับการใช้งานหรือเปล่านะครับผมอ่ะประมาณนี้นะ ก็จะเคลียร์กันไว้หน่อยนะครับบางที การรีวิวเราไม่มี direction เลยมันก็ทำให้ มันขาดไอตัว จุดหมายในการทำวิดีโอนะครับอย่าง ที่ผ่านๆมาบางทีเราก็ เริ่มต้นทำยัง เรียนรู้ยังศึกษาไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามกันตลอดมาด้วยนะครับผม